สวัสดีสบายดียามเที่ยงพี่น้องยามเที่ยงยามบ่ายเนาะ นั่นก็แม่มอนเรามาหลินนำกันนางน้อยพี่น้อง ก็เลยให้นางน้อยเพิ่นไปซื้อปลานิลโตบากใหญ่มาเลยมาเผา มาเผากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โลกว่าพี่น้องเอ้ยโตบักใหญ่เลย กุ้มหยัดหัวสิงไข่ใบมะกรูดกับนางน้อยพอแห้งสองคนเห็ด มาโอบเกลือพี่น้องบัดนี้ เผาปลากัน โอบเกลือโอบเกลือ โตนี้อันนั้น แสนห้าบ่น้อย
โอ้ เก้าสิบห้าพันละลุดให้ตะเบียนแสนนึง
เออเก้าสิบห้า
เราว่านะโลแปดขีด โลนึงกับแปดขีดเกือบสองโล
เออแสนหนึ่งเนาะ
อืม
แสนหนึ่งแล้วเขาลดให้ห้าพันเหลือเก้าสิบห้า
เบิดตลาดจะมีห้างเดียว เขาไปตลาดแรงหมดแล้ว
เออ
เบิดตลาดจะมีห้างเดียว
ล่นคันซ้ำพี่น้องเอ้ย ปวดโพ ปวดโพมักโมมาแตง
เจ้าก็บรูปแล้วจับจับโพะใช่เลย โพะใส่โพะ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 ใส่หนาๆบนตรงรูปคันเจ้ารูปแล้วมันเผื่อมันเปียกมันไปหมดเลย แปะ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 ใส่เสือมันกระเสียมันเลยละไปที่เลย
ใบจะนั่ง เผาปลาปลาเผาตัวเบลอเบล่า โลหนึ่งขีดประสัน
โลแปดขีด
ฮะลบ
โลแปดขีด
โหเกือบสองโลได้นี่
เออ
เพราะว่าโลหนึ่งขีดบ่แม่นเนาะโลแปด
โอ้คันโลหนึ่งเกือบสองโลไปได้ตัวเดียว
อ่าตก เกือบสองกิโลพี่น้องโพดโพหมดม่วงหมดแตง เอาท่อนหัวก่อนเนาะ โอ้ไฟแห้งโพดบ่ได้บ่ได้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเอาถ่านออกแล้ว
หางส่วนหางจะมัน
นางน้อยเราสิตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
ไปดีดอกสอง <laughs> คนไว้ตำหูเหรอ
สบายดีเบิดมื้อ
แก้วกระเชดปะฮะ
หึ
หืม
ตำบักหุ่งเอา
อืม
ข่อยกินแต่ซี้นปลาดอกข่อยนะ
มันกินบ่ได้เลยเนาะ
อืมนั่งกินบ่ได้
ขบัดไข่กินได้เลยใช่ปะ
ยัง ไข่กับไก่สำคัญเลยมันคัน
มันคันดิ
ปลาพี่น้องผม สิสุกง่ายบ่เนี่ย ปลาเกือบสองโลพี่น้องเอ้ย
อืม ลูกอยู่ดอกเอาอันนั้นมันละเด้
ปลาเกือบสองกิโล
เอาอันนั้นมาลานะเอาจิ้มจิ้มให้มันอันนั้นละ
จิ้มแล้วบ่
เออเด้นี่เห็นบ่น้ำไหลออก
เอาย่างย่างย่างพี่น้อง
ข้างวันนั้นมันสิชุกแล้วข้างมา
ไม่นอนนอนพักก่อนให้มอนนอนพักผ่อนก่อนพี่น้องเดี๋ยว สุกแล้วเราลุกมากิน ตัวเบลอเบล่า คนน้อยเฮาก็ตื่นนอนแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตื่นมาก็ไห้ลังเอาแท้ว่า เพิ่นได้กินหมากชมพู่พี่น้อง หมากชมพู่นางน้อย อันนั้นปีนเข้าไปเอาในผักหัวนี่ค่ะ ตัวมันมองดินว่างเปล่านะมองเขานางทองไปเอาดูดู ถ้าปิ้งปลาปิ้งปลาเฮาก็ย่างอยู่เนาะพี่น้อง ตาเขาเคี้ยวซ้ำมืออื่นเนี่ยคันไปแกะเผือกออกนะก็ยังบ่หายได้ตัวดำๆนี่พี่น้องเอ้ย พอเห็นก็เจ้าไปแกะตอนไปอันดึงไม้ออกค่ะของเขาน่ะบ่ได้มีแล้วได้ดำๆมานี่นะ ของเขาก็ยังมีอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย หันมาทางพี่ยันบ่แจ้ง ยังเคี้ยวอยู่ตาข่อยนะโอ้มืออื่นไปแกะเผือกออก ยังเป็นซ้ำๆอยู่ อืม อันนี้ได้ซะ ตาตีบ ตาตีบบ่เนี่ยนะหืม อันนี้ตาตีบเต็มปากนี่ตาตีบ ปลาเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ามันก็คือเหี่ยวๆจักหน่อยเนาะเพราะว่า นางน้อยเราเอากระทะครอบเลยพี่น้องให้มันสุกคักๆนะ เราเอาหม้อกระทะครอบไว้ สุกจนแห้งพี่น้องเอ้ย ตำส้มตำให้คุณแม่ก่อนเด้อ ล้างพริกล้างมะเขือก่อน ไก่ข่อยนี่หิวอีกแหละพี่น้องเอ้ย ไก่เป็ดน้อยข่อยนี่โพดแหละ กินอยู่ตลอด ตำส้มตำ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 
แล้วบาทที่ซื้อเป็นม้วนแล้วก็จะไม่ได้ซื้อแล้วเนาะ
ไม่ได้ลงตลาดเลยได้พี่น้องเอ้ยขนาด หนาคนเขียวซ้ำเด้มันก็ไม่ได้ลงแล้ว บ่ได้เสียเงินปานใด น้ำตาลลงไป ตามด้วยนัวแป้งพี่น้อง ช้อนหนึ่งใส่หลายมันแซ่บหลาย ใส่หลายมันก็หล่นหลาย หาตำเนี่ยมันบ่ได้เครื่องในดังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันก็อยากเศร้าแน่แล้วเนาะ มันก็บ่ได้เครื่องเฮาใดก็เฮ็ดได้ว่าซี่ซะ บ่ได้เครื่อง น้องน้อยก็ทำความสะอาดให้ เอื้อย ลูกชายก็มาเกาะในก้น ชายผู้ขากะ ใส่นอมีดไปทางใดเบิดนอ
นี่มีข้างอ่ะนะ
เออเห็น ตำแซ่บๆโลดให้นางน้อยยุบ นางน้อยยุบคักๆโลดเนาะน้อย
เหรอ
โอ้ยข่อยลืมล้างมะกอกล้างมะกอกก่อนเด้อ ซื้อมะกอกกับอีปูแมลงสิกินอีปู
กินได้บ่
อีปูกินได้อีปู
มั่นใจ
เอาสิเป็นหยังกับปู พิษสบอกกับปูหน่อย
โย ปลากินได้เนาะ เออถ้าปลากินได้กินเลยกินเลย
อีปูกินได้ จอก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  เอาบวงก็เด้อ ปลาแดกแม่บุญล้ำแซ่บขนาด เอฟ ซี บอกข่อยมาว่าคันตำแหละ ต้องเอาฟ้าแดงเด้อต้องฟ้าแดงว่าฉันเขาก็จื้อมาเลย ข่อยก็ซื้อแต่ฟ้าแดงมาตำบัดนี้ แซ่บอีหลี ฟ้าเหลืองเขาก็ไว้ใส่แกงลูกเดียว เอ๊ะเขาใส่หรือบ่แป้งนัวนี่เนาะ
เฮ้ยย่าได้ใส่พอแห้ง
ใส่แล้วบ่
เออ
เออ
อย่าไปร้องจากฉันเลย ว่าคือคนแดง
เอามาซิมหน่อยมาซิม มือตุ้ยจังสิ มือตุ้ยอ่ะ แซ่บนัวบ่
อืม
แซ่บนัวครัวตาอ้นพี่น้องเอ้ย
พอแล้วตก เปียกนาวน้อย
อ้าโตเอ้ยลืมใส่หมักนาวตาย
อืม ตัวนั้นแหละค่ะ
เห็นบ่ แล้วก็ว่าอยู่ ใส่แต่หมักกอก ลืมหมักนาว
จะบอกว่า
อืมลงลงลืมลืมแล้ว
แล้วก็มันแซ่บนะ เริ่มแล้วเริ่ม เริ่มแล้ว จักแห้งบ่แห้งเนื้อสติ๊ก
เอาเอามาซิมมาซิม
อ่ะที่อย่างเงี้ย
เอาซิมเส้นน้ำกินซิมน้ำ โอ้ยหอมเด้อันนี้ ปลาตัวหอมมะกอก อยาก มาเบิ่งมาเบิ่ง
หยวกแล้ว
อย่าหยวกน้ำแม่นะลูก ไป
ตัวป่วน
เอาเอาจับน้ำกัน
อืมเอาหยวก
แซ่บแน่นอนน้อยเอ้ยร้านหยวกน้ำนี่ อืม
โอ้ย
เอา มันบ่พอยังอีกน้ำตาลบ่
พอแล้วพอแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วโอ้แล้วเนาะโอ้ยอยากซีมเด้เอาบาทหนึ่งลูก
แน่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  อืม เผาลงจานเลยพี่น้อง อือหื
อืมป้าโตน้องก็ได้
อ อือหือ
ซีมอยู่น้องก็ได้
อือหือ เมฆจ๋า อือหืออือหือ อือโอ้ยเพชรตายตายหลานค่อย ไปแล้วพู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 
หาน้ำแล้วหาน้ำแล้ว หาน้ำแล้ว
น้ำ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 
น้ำอยู่พี่น้ำอยู่พี่ มามา
โอ้ยบ่ให้อีกได้พูพูอ๋อ
น้ำอยู่พี่ อืม เพชรเพชรเท่าเพชรพี่น้อง เพิ่นยิบกินตำหุ่งเอง
กินตำบักหุ่ง
เอาไปก่อนเด้อจ้า